ห้างแรกของปีครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พวกตะกูครับ เป็นผึ้งหลวงครับ ห้างกะบ่ใหญ่ปานใดกะบ่น้อยปานใด โอเคเนาะครับเอาไว้ซ้ำนี่ก่อน เดี๋ยว ยามลงมาจังเบิ่งใหม่เนาะครับว่ามีน้ำหวานบ่มี
ว่ามันจะเป็นป่า
ครับ ผลงาน
มันจะถาม
เอาเผิงครับมื้อนี้หน้าไปมาครับ
บัวแล้วมันค่าจะยุบไปโอ้ ย
ร่องกวางครับมันเป็นยังไง
บอกไปเอาเนี่ย มึงเบิ่งเนี่ยสายพันธุ์อยู่นั่น
ร่อง
ตอนลงมาทีแรก
หน้า
ทุ่งไปเงี้ยกวางมันครับ
วันเขาก็สนะที่เขาลงคิวเลย
ตอนลงมาทีแรกสั่งเลยเจ็ดโลครับ ตะหนามมัน
ห้างบ่ใหญ่ปานใด
ทางละหาหมื่นกว่าเลย
เจ็ดโล ตะน้ำ
แม่นครับตอนข้าเจ้าแบ่งแบ่งข้าเจ้าไปเดี๋ยวสั่งจังสั่งไหม
บ่รวมห้างมันบ่
บ่จิกจิกจกหลอกเนี่ยโอ้ย
มันเหลืออยู่เจ็ดโล เจ็ดโลครับ
โอ้ยรุดมือ จัดตัว
โอ้ตกตกตกโอ้ ถามกันอันนี้เขาเจ้าไปเห็นอหย่างกัน <laughs> ใครมีความรู้บอกแน่
ว่าจะของตอยมันซ่อนในหลาย
ห้างห้างเก่าบ่
นั่นเดี๋ยวซุ่มมัน
มานั้นว่าโอ้เขาได้เทื่อละสิบ
ห้างห่างมันบ่
โมห้างละซุ่มขี่สูงขี่หยังกันไหม
โลแปดโลเจ้าของสองโล แล้วแต่แล้วกูเก็บเอาเอง
ซุ่มขี่มันซุ่มบ่มีรูป
กูนั่งเก็บเอาเอง
อืมซุ่มซึ่งขี่สูงมันเห็นบ่ขี่สูงมันไหม
เขาเห็นมันไปซื้อผ้า
เกสรมันนะบอกแล้วเกสรเขาเอิ้นเกสรมันวะ
ผ้า ผ้ามันมันบ่
มายา
เดี๋ยวมาจ้อกลาง
เอามันสิเบิดง่ายบ่ล่ะเฮ้ย
โอ้ซุ่ม
จ้อกลางเฮ็ดเป็น
ซุ่มขี่เผือกมันเตือน
เฮ็ดเป็นกลวย
เอามือเฮ็ดยังไงใส่มือบ่
แล้วก็ซุกไว้
ซุ่มขี่มันเนี่ยไปเฮ็ดหยังได้ครับนี่
ตั้งไว้เอาแต่หอยไว้หัน
แสดงความเห็นมาได้เด้อครับ
มันมามันก็ตกลงก็ไหลลงย่ำเสาจะไปเก็บ
แต่ว่าทีเนี่ยมีผู้มาหมอเอาแล้ว
บ่ให้ บ่ให้
นั่นแหละครับมึงใส่เอาหุ่นเนี่ยทำไมครับ
บ่ใส่น้ำ มันสิตาย
เอาไปฟาร์มไก่เพิ่นละเพิ่นเดี๋ยว
เฮ้ย
เขาจะเอาไปเฮ็ดอันนั้นเดี๋ยว
เออโอ้
นี่ครับผลงานครับ
มึงมาบอกอย่างสตางค์แล้วกูเก็บเอาจนมือกูบวม
เดี๋ยวของเอื้อยไปให้เพิ่นแบ่งกันกับช่างให้ช่างช่างก็สิเอาหมู่
เทือสีน้ำขวาครับแกะห้อยเลยครับเห็นแม่มันแม่เดียวเท่านั้นครับได้เรื่องเลยได้แม่หนึ่งเต็ม
กวางก็ดีอะบ่มีบ่มีแมง
อยู่ทางหลัง
ท่านเอาออกบ่ดอกเมีย
บ่รู้ คือยังบ่เป็นอย่างเลยหรอกซื่อๆอยู่เนาะ
เขายังว่าหัวหน้ามึงหัวหน้ามึงตาย
แล้วมัน มันบ่
บ่สู่ต่อว่ะ
งานเขา
มันมัน
พี่แตนนี่บ่
ตายเกี่ยวว่าพอตะฝนตกคอยก็บอกมึงไปไถนากูมีวานเขา
พี่แตนเนี่ยอู้ขอยอมแล้ว
มันบ่ทะลุ
ใกล้ตาย
มันบ่ทะลุเสือ
เย็นนี่ผมก็สร้างมันไปได้ให้
โอ้ยบ่ทะลุเสือ
นะ
แล้ว
แม่ง
ครับน้ำ
บอกว่าเดี๋ยวมึงจะคนพูดเลย
สร้างเมืองกันละ
ห้างหนึ่ง
ว่ามึงเป็น
มดแดงคือจะคือต่อจนได้ว่าเนาะ
ตะน้ำ
มันก็คือน่านเศร้าเสียจนได้ว่า
ประมาณหกเจ็ดโลครับ
ไปทั้งสองเลย
เนาะ
โอ้ย
ครับผลงานหน้าคือเก่านั่นล่ะครับ
บางที่ยางก็ออก มาจะติดเบ็ด
มึงตายแล้วเขาว่าว่ามันไปหาข่อยมันไปชวนข่อยไปซีดเบ็ดน้องเสา
ห้างที่สองครับ
ห้างที่สองครับปีนี้
มันเสียใจกูไปเห็นงานปี
โอ้ยพี่กายดิ
ปีกายห้างหนึ่งปีนี้ห้างหนึ่ง
ประสบการณ์เลยสอง
ม่วงไปแต่อยากถึงว่าหามันสิเหลียวบนบาทเดียว
ต้มอึ่งกันนี่ครับ
ห้างแรกของปีหกสี่ครับ
เขาดำไข่พ่อสามบาทผมไม่กิน
ฮะ
สองบาทเก้าสิบห้า
เมนูต้มอึ่งครับมื้อนี้ต้มอึ่งกับอันนั้น
อันนี้
นี่ก็
เมนูหนึ่งครับอันนี้อีกเมนูหนึ่ง
ต้มเพิงต้มเพิง
อันนี้ต้ม
ผลไม้ฝ่าไม้มากก็ได้อันนี้ครับ
ต้มเพิงมาเนี่ย
ไอ้อึ่งมาพร้อมครับมื้อนี้พูดพูดพูดไทยอยู่มั้ง
อุ้ย
ต้มอึ่ง
สองบาทเก้าสิบ
สามเมนูครับมื้อนี้
ว่าดีว่ะ
มีเมนูหนึ่ง
ปวดเบิ่งว่ะ
มีเท่าไรลูก
เอาก็บอกปวดเบิ่งว่ะเขาบอกก็มันว่ากันมาไปก็ไปปวดเบิ่งมันเนาะ โยอย่าลืม
ครับอีกเมนูหนึ่ง
ในทีนั่งกูมาอยู่คำมือคนนี้อะไร
ปิ้งหนู
ปิ้งหนูครับมื้อนี้
ว่ามันเสืออยู่
กับ
ปิ้งหนูตาบอดเด้อครับ
กับทีมงานซอยกินเกลี้ยงครับ <laughs> แม่นเบิดแล้วครับทีมงานหลายครับหลายมือนี่สิแซ่บอยู่หรอกเบิ่งแล้ว ผ่านผ่าน
บัวบ่เกี่ยงมันได้ครับ
อู้ยมันเป็นตะกินคำใหญ่แท้
กูอยู่
มันสุกบ่ล่ะ กินนี่ด้วยบ่
กินดิบเลยแหล้ว
ห่วยมันแม่นบ่ล่ะใช่หรอ
ปากกูอยู่บ่
สดแมมเลยเลย้
อู ยบ่เป็นตาแซ่บปานใดเป็นตาอึดตาอยากมาตาเสียนี่โอ้
ก็ปากกันยังฮะ
สร้างครับ
โอ้ยเนาะ
สร้างวัดมีฉายาบ่ครับฉายาบ่ฉายาบ่ยากเนาะ
สายา วายเนาะนะครับทีมงานซอยกินเกลี้ยงโอ้
โอ้ยทีม
เอาสิเฮ็ดเมนูแล้ว ต้มอึ่งเอาใส่ใบนัวติ เดี๋ยวเอาใบนัวมาใส่ก่อน นี่ผงชูรส
นะครับเอ้ยอีก
ว่าต้องว่านั่นเลย
อีกเมนูหนึงอันอีกเมนูหนึงอยู่ไสนี่
หน้าตะแกรงรถเย้
ฮะ ใช่ละใช่ละ โอ้นี่ครับอีกเมนูหนึ่งหน้ามากครับ
เอ้ย
บัวบัวบัว
อี แมงเขียวครับแมงเขียว
ไม่เคี้ยวหวานดับบึ้ม
แมงเหลื่อมแมงเหลื่อม
แม่งกินนู่นแม่งกินนู่น
แมงกินนู่นเหลื่อมครับ
มาเอาไงข้างในเป็นแม่กันหาเต็มเลย
มาเบิดพร้อมกันเนาะ
หลายเมนูครับมื้อนี้ ฝนตกมามีแต่แนวกิน
ตำบักหุ่งนะมามามาตำบักหุ่งตำนะ
พืด
โอ้มีกับเงิน
เอาไว้ซ้ำอีกก่อนนะครับ
เอาครับมาซ้ำเดี๋ยวครับ
เดี๋ยวจะติดตามตอนต่อ
โซ่โซ่เขาถ่ายรุ่งหรอ
มาเลย
หลายเมนูมือ
อ้าวบอกไปไป
นี่ครับหลายเมนูครับ
หมูตาบอดก็มี
นี่ครับตอนสุก
โอ้ยไม่ยังนี่
เหรอ
เนี่ยเลย
กะหัง
ในมันก็มีครับปิ้งหนูครับมือนี่วะหลายอันมายัง
มันเนี่ย
เบิ่งเดียวได้เวลามีเสือหัวอย่าร้อน
ซอสกินเกลี้ยง เอาเอาจ้ะ มาเดี๋ยวซ้ำนี่ล่ะ
นะครับตำบักหุ่ง
ให้บอกว่าไปหาซอยเนาะ
ฝีมือจักรี Channel ครับตำบักหุ่ง
แล้วเดี๋ยวว่างโยกะหังไป
ถ้าตำขายนี่รอบบ้านบ่บ่ได้ขายครับ
ไอ้บุญ
ร้านพยาร้านค้าเจ้าตำเลย
งานร้านค้าเขาเจ้าบ่ตำ
ลูกพยายามงงเลยเนาะมันแม่นว่าว่ะ ทำให้โง่แล้วพวกรู้เห็นคนอยู่ที่นี่ยากขันตำขายเราคุมรอบบ้านพวกเลย
ว่าหมามันจะได้กินหมูหวาน
มันแสบว่าเอาไปยังมันแสบเลยว่า
นี่ครับอีกเมนูหนึ่งครับ
กูรู้เห็นคนมันแม่นว่า มามือมาไฟ
เนี่ย
กุกเทียบครับกุกเทียบ
รับแล้วลูก ยังมาบอก
มีได้ไปใส่ให้เฉยไปเนาะ
กุกกุกกุกขันเทียบบ่แม่น <laughs> มันมันกุกขันเทียบเลย
เมนูหยังเมนูหยังบอกพี่น้องกัน
<laughs> กุกกุกหน้าซื้อเทียบครับ <laughs> ก็เลยเอิ้นกุกเทียบ <laughs>
สู้ทางเอา
ตบมือตบมือ
ทางเข้ามัน
ครับอีกเมนูหนึ่งครับหลายเมนูครับมื้อนี้
ไอ้อะไร
อีกเมนูหนึ่งครับ นี่ก็สุกแล้วครับ
วัดจะมาไหม
มีผ้าที่ไว้
มองนั่งเขาได้
ต้มอึ่งครับ
โอ้ยอย่างเนี้ยเนาะแม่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  มองนั่งไม่เดี๋ยวตำบักหุ่งแล้วเขาถึงนี่ก็เพื่องขาดเดียวขาดอีกเลย
ครับกับทีมงานครับ
อ๋อเอาเทียบ
หาอยู่หากินนำกันครับ
เดี๋ยวคุณสร้างไปว่าซอยหัวเนี่ย ไปว่า
เดี๋ยวไปเลย
ผมไม่อยากซับเห็นว่าเนาะ อ๋อ
ไอ้เมนูนี่
เอาขาเบรกมันก่อนครับนี่แหละครับมองมันแสบหนูเบิดโตมันแสบอยู่ซ้ำนี่ มองอื่นบ่แสบ
ของอื่นจงมันก็จะผู้อื่นกิน กินแต่ <laughs> เงี้ยวขวดขี้ดินมันแหละแล้วก่อน
ให้เฮ็ดจังเดียว
ที่ยังไง
เกี่ยว
พักครึ่งหมื่นตัว
บ่เดี๋ยวมา ตามมามา
แน่
ซับซับ
กินดูมาแน่
มันสู้กันแล้วนะ
ฮะ
เออไปเอาไปเอา
มันอยากกินว่า เดี๋ยวลุงไปหาใหม่
ความเหมาะกับ
จาน ที่ขอบ
ดูเอาจานมาลูก
จานลงให้พอเทไปด้วยนะ
เฮ้ย เดี๋ยวมือรุ่นสิผ้าปิ้งหนูอบน้ำเปลือกครับ
โอ้ เอามาอีกลูก อาจารย์ยับไป
ตะไคร้โอ๊บโอ๊บลง
เสียไปเลยหมดตัวเนาะ
เออกับ
อาจารย์มาอาจารย์มา
เอาจานมาเถอะจานไป
อาจารย์มามา ยายหนูออกไหมมันถั่วกันไหม
ไปไหม
กินเพื่อหน่อยเลย พอวะ ทายวัน มือรุ่นสิผ้าปิ้งหนูอบน้ำเพิงครับนี่ครับน้ำเพิงสู้มันเดือนเนี่ยปิ้งหนูอบน้ำเพิง เมนูเด็ด
ได้มาไหนไม่รู้จักว่าเฮ็ดหยัง
อืมมันหลายหลายขวดถ้าใครเอามาคืนเดี๋ยวซะเนาะน้ำเพิงไหม
ตายตัดออกมาอีกบ่
ไปสองจานเอาจานอีกมาให้อีกจานหนึ่ง
เออกับแบงเพน
อันนี้มันสองจานตัวจะพอดี
ยัดเข้าไปลูกยกเขา
มาอีกจานหนึ่ง
จงใส่ใส่จะหน่อย
พอดี
มาเลยเข้าไป
เขาไม่อยาก
โอ้ใครเอาตัวเนี่ย มา ไอ้โว้ยเดียวหมกฟองมันบขาตาแมวมันเดียวเย็น
ตอนที่เขาใหญ่เลย
จักเดียวนั่นเดียวของเขาเนี่ยนั่น
เออที่เขาทอดที่เขาใหญ่ไปไง
ใครวะใครวะนี่ครับเมนูต่อไป
แมง
เมนูต่อไปครับขอเสนอภาพยนตร์ หนู อย่าง ยิงไปที่ไหน
ภาพยนตร์หนู
เอาเลยเอาเลยเอาเลย ผู้กินตลอดเลยผู้ผู้เห็น
มันจะมันยังหัวดำปีปี
ปวดใหม่เนาะ